สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ เริ่มต้นกันที่กระทรวงศึกษาธิการย้ำจุดยืน ไม่สนับสนุนความรุนแรง ฝากครูและผู้ปกครองแนะนำพฤติกรรมที่เหมาะสมค่ะ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า จากกรณีข่าวรุ่นพี่สาดน้ำร้อนใส่รุ่นน้อง ผู้เรียนอาจได้รับอิทธิพลจากกระแสสังคมหรือสื่อออนไลน์ กลายเป็นค่านิยมละเมิดสิทธิผู้อื่น จนเกิดความรุนแรงตามมา จากกรณีดังกล่าวแม้ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ความรุนแรงจากผู้เรียนหรือบุคลากรในสังกัด แต่ก็สร้างความสะเทือนใจให้กับครูและผู้ปกครอง ที่ดูแลเด็กและเยาวชนวัยเรียนเป็นอย่างมาก พฤติกรรมนี้นอกจากจะเข้าข่ายอาชญากรรมแล้ว ยังสะท้อนถึงปัญหาการใช้ความรุนแรง จากการไม่ยอมรับความแตกต่างอัตลักษณ์ของแต่ละบุคคล กระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญกับนโยบายเรียนดีมีความสุข ที่ต้องการให้ผู้เรียนของเราเรียนรู้และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เคารพสิทธิและเสรีภาพ ท่ามกลางความหลากหลายในรั้วโรงเรียน จึงอยากให้คำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น และไม่ควรมีพฤติกรรมที่รุนแรง ปัญหาความขัดแย้งที่ถูกเพิกเฉย จนเข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติ อาจจะนำไปสู่การใช้กำลัง หากไม่มีการปลูกฝังแนวคิดเรื่องการเคารพสิทธิและเสรีภาพของกันและกันอย่างถูกต้อง กระทรวงศึกษาธิการมีหน้าที่ในการบ่มเพาะนักเรียน ขอฝากไปยังผู้บริหารสถานศึกษา ครูและผู้ปกครอง ช่วยกันแนะนำพฤติกรรมที่เหมาะสมแก่ผู้เรียน โดยเฉพาะวัยที่กำลังโต กระทรวงศึกษาธิการไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ ถึงแม้จะได้ใช้ความรุนแรงทางด้านร่างกาย แต่เป็นการคุกคามทางจิตใจ
ก็อย่างกรณีที่เป็นข่าวนะครับว่ามันมีภาพของการใช้ความรุนแรงนะครับอันนั้นแน่นอนว่าอาจจะเป็นเด็กโตนะครับแต่ว่าความรุนแรงลักษณะนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ควรจะเกิดเนาะ ในสังคมไทยกระทรวงศึกษาธิการซึ่งมีหน้าที่นะครับที่จะมีหน้าที่ในการดูแลบ่มเพาะเด็กๆนะครับก็ต้องฝากไปถึงผู้บริหารสถานศึกษา คุณคณาจารย์คุณครูนะครับรวมถึงผู้ปกครองนะครับในเรื่องนี้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้อง ให้ความรู้เขาให้ความรักความเข้าใจเขานะครับโดยเฉพาะกับเด็กที่เขาอยู่ในวัยที่กำลังโต นะครับว่าสิ่งใดที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องในกระทรวงศึกษาธิการเราไม่เห็นด้วยอยู่แล้วกับการใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบนะครับเราจะเห็นได้ว่าหลายอย่างเนาะ ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เกิดความรุนแรงทางด้านร่างกายแต่มันเป็นการคุกคามทางด้านจิตใจเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการก็มีนโยบายในการที่จะสั่ง ให้เลิกพฤติกรรมเหล่านั้นไปนะครับเพราะว่าเราไม่เห็นด้วยกับความรุนแรง